กินเลยลูก ไหน นี่ไงตัวนี้ โอ้โหเสียงเคี้ยว เสียงเด็กเคี้ยว ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย แล้วพี่จอนอยู่ไหนพี่จอนนี่ พี่จอนจอน พี่จอนจอนอยู่ไหนพี่จอนจอน พี่จอนจอนเออมากินข้าวแล้ว ใช่ไหมคะ ลูกไปไหนมา เมื่อเช้านี้แม่ไม่ได้ลงมาหาหนูเลย น้องวันดีไปไหนมาคะลูก วันดีคนสวย วันดีคนสวย มากินเลยลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกกิน กินนะคะ กินนะคะคนสวย คงเช็คของหมามี น้องวันดีกินนะคะกินให้อิ่มนะลูกนะ ไหนพี่จอนจอนอยู่ไหนพี่จอน พี่จอนอยู่ไหน พี่จอนน้องวันดีอยู่ไหน กินแล้วลูกกินให้อิ่มนะลูกนะ โอ้ยน้องวันดีอาจจะไปไหนเลยลูกไปแล้ว เหรอ อุ้ย อันแม่เก็บนะ เดี๋ยวพี่จอนมากิน